ผมร้อยเอกกวินทวีมาศรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรกระแสสินธุ์ได้นำข้าราชการตำรวจภูธรกระแสสินธุ์มาเพื่อตรวจสอบการฝึกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เสร็จสิ้นแล้วขออนุญาตนำกำลังกลับที่ตั้งครับ ตามระเบียบพัก
ไหวนะไหวนะปานะ สบายมากสบายมาก อ้วนนะครับถือว่า มาตรฐานนะครับ รักษามาตรฐานต่อไปนะ ครับ
คุณ